ว้ายนะครับปลาลูกคอกพี่น้อง ว่าสิเอาปลามาปล่อยว่าสั่นเด้ว่าสิเอาปลานิลมาปล่อยจักสองสาม พันโตบางนี่เนี่ย มันสิเป็นตะเหลือบ่ล่ะนี่ ฮะ ปลาลูกคอกฝูงมักใหญ่เลยเนี่ย นี่มันนี่แตกสวดๆเลยปลาลูกคอกนะพุ่นนะ ข่อยสิบ่ได้เลี้ยงปลาคอติบ่นี่ เออ พุ่นนะ ปลาลูกคอกพี่น้องปลาลูกคอก เนี่ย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  เออ เห็นบ่ เห็นบ่เห็นปลาลูกคอกบ่พี่น้อง เอ้ยเนาะ บ่อนี้ว่าจะเอาไอ้ปลานิลมาลงเหมือนสันเด้ นั่งไปนั่งมาเอาเห็นปลาลูกคอกเสยแบบนี้เนี่ย เห็นบ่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 พี่น้องเห็นบ่ เห็นปลาลูกคอกบ่นะ เออ ลูกปลาช่อนไงปลาลูกคอกภาษาอีสานนี่คือปลาลูกคอกนะ เฮ้มันนี่ เออเอาคักๆรถสู เอามันคักๆรถสู เออ โอ้จักลอยโตวะนี่วะ เอาเต็มบ่อละงานนี่ ก็ไม่เป็นไรนะครับนะก็เลี้ยงไปนะครับนะมีปลาลูกคอกเราก็เลี้ยงปลาลูกคอกไปนะครับ อันนั้นกำลังจะเททำคานนะครับนะกำลังจะทำคานตรงนั้นนะครับนะทำประตูไว้ตรงนั้น เอ๊ะทำไมสอดถึงต้องเอาไอ้เหล็กพวกนี้ไอ้ไอ้รั้วตรงนี้ไว้ในน้ำด้วยนะครับนะ คือที่เอาไว้ตรงนั้นน่ะเพราะว่า เวลาโชคดีมันร้อนมันจะได้ลงไปเล่นแต่ไม่ให้มันออกนอกบริเวณนี้นะครับนะ เออ เห็นบ่พี่น้องปลาลูกคอกเห็นบ่นะ ยวบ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 นะ นี่หลายเถอะวะ ตายแล้ว เนี่ยบ่อนี้ว่าจะเอาปลามาลงสัก ปลานิลมาลงปลาตะเพียนมาลงสักสองสาม อะไรนะสองสามพันตัวสักสองพันตัว สองพันเงินนะ ว่าจะเอามาลงสักสองพันเงินเนี่ย นะก็ต้องรีบเอามาลงก่อนที่ปลาพวกนี้มันจะโตนะครับอย่างน้อยๆก็ให้มันรอดให้มันเหลือสักพันหนึ่ง นะ สักพันตัว นะเออลงมาลงสองพันเหลือสักพันตัวก็ยังดีไง ใช่ไหมล่ะ เนี่ยพี่น้องเอ๋ยนะ น้องเอ๋ยน้องเอ๋ยน้องเอ๋ยจ้า นะปลาลูกคอกปลาลูกคอกพี่น้องแตกสวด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 ทุกนะ อืมพูดอ่ะ มีความสุขโลดทิมมันซาแฟนเก่าคืออาย โอ้ยบ่เป็นแม่เดียวเด้บัดนี้มันสิจักแม่บ่บัดทีนี่เอ้ย ปลานิ่นมาลงก็ดีกันนะ เออน้ำเอามันคือเป็นสีนี่ ฝนก็สิตกเพราะฝนมันมืดจื้อคืออยู่ มืดจื้อคืออยู่เอา เออ กล้องผมคือปรับเป็นสีนี่วะ โอ้นะ ว่าสมพอบ่ได้กดรับเสียนี่บ่ได้กดปรับจูนนะครับนะเออพุ่นล่ะมืดจื้อคือมาแล้ว เบิ่งเอาพุ่นน่ะ นั่นแหละนะพี่น้องนะ เดี๋ยวจะเอาปลามาปล่อยแล้วนะโทรไปถามเขาแล้ว ด้วยจตุรัสนะครับนะตัวละบาท ปลานิ่นตัวละบาทนะ เออปลาตะเพียนกับตัวละบาท อ่าว่าท่านได้ถามปลาดุกปลาดุกนี่เสียมาปล่อยที่หลังหลังจากปลานิ่นตัวใหญ่ๆตัวซ้ำฟ้ามือก่อน อ่าตัวซ้ำไอ้ ตัวใหญ่ๆก่อนปลานิ่นเพียงผมจังกับปลานิ่นปลาตะเพียนมาลงมาตี เพราะว่าเราไม่ต้องไปหาอาหารนี่มันยุ่งยากไง เราก็แค่ให้มันกินเศษหญ้าไง มันเป็นปลากินพืชไง มันเป็นเป็นฝูงเป็นฝูงไปปลาลูกคอกพี่น้อง เออเบิ่งเนี่ยเป็นฝูงเป็นฝูงไปเบิ่งเนี่ยพุ่นน่ะ เอ้ยเบิ่งเนี่ยพุ่นน่ะพี่น้อง ปลาลูกคอกปลาลูกคอก มาแล้วครับปลาลูกครอกนะ เออ เนี่ย จักอีกจักสองแม่พอดีได้เลี้ยงเลี้ยงปลาคอขาย อืม ต้องไปคิดอย่างหลาย นะ เออเนี่ยปั๊บ นะ แต่ที่ของผมมีแค่นั้นแหละตรงเขียวๆอะครับนะ ตรงที่ไอ้ไม่ตรงที่ไม่เขียวเป็นที่ของคนอื่นนะครับนะ จะอยู่ตรงช่วงขอบบ่อพอดีเลย อ่าช่วงขอบบ่อพอดีเลย ซื้อเพิ่มอีกสักสองไร่ก็พอดีเลยนี่เออนะแต่ไม่มีตังค์ช่วงนั้นตังค์หมด นะ ซื้อเพิ่มอีกสักสองไร่ก็พอดีเลย เออนะ โอเคนะครับนะ มาบอกตื่นเต้นกับปลาลูกคอกนะครับมันไปไหนแล้ว มันจวดไปไหนแล้วปลาลูกคอกเมื่อกี้เนี่ยมันหายไปไหนแล้ว นะ เออมาแล้วก็ไปไปแล้วก็มานะครับนะปลาลูกคอก โอเคนะครับนะสอดรู้สอดเห็นนิวสวัสดีครับบ๊ายบายเลิฟๆ